อยู่กันต่อเนื่องยาวๆกับโปรใจดีช่วยผ่อนคนละครึ่งนะสูงสุด 3 เดือนนะคะ คุณลูกค้าขาน้องส่งเพียงเดือนละ 3,000 แคปชั่นไม่มีมีแต่รถดีๆ มานำเสนอนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องรถเมล์อีกแล้วเช่นเคยนะคะ ที่โชว์รูมรถยนต์มือสองไมค์กู๊ดคาร์จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ตั้งอยู่แยกเอ็กซเรย์ใกล้โลตัสท่าทองนะคะ คุณลูกค้าค่ะ และวันนี้นะคะ น้องรถเมล์นะคะ มีรถสวยๆมานำเสนออีกแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะคันนี้เลยค่ะ Honda Civic 1.8 S เกียร์ออโต้ปี 2008 นะคะ คุณลูกค้าขาสีดำหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวตามน้องรถเมล์นะคะ ไปชมรีวิวกันค่ะ ค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวน้องรถเมล์นะคะขออนุญาตเริ่มรีวิวที่ห้องเครื่องของน้อง Honda Civic 1.8S เลยนะคะ คุณลูกค้าขาเครื่องยนต์ของน้องนะคะ 1,800 cc เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ คุณลูกค้าขาเป็นเครื่องเบนซินนะ4สูบ140 แรงม้านะคะ คุณลูกค้าขา ได้คานหน้าเดิมๆ ห้องเครื่องเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาและน้องรถเมล์นะคะ แถมแบตเตอรี่ให้ใหม่อีกหนึ่งลูกนะคะ คุณลูกค้าขา โอเค เดี๋ยวเรามาดูในหน้าตัวรถกันบ้างนะคะคุณลูกค้าขา ไฟหน้าของน้อง Honda Civic คันนี้นะคะคุณลูกค้าขาเป็นไฟธรรมดานะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าจ๋ากระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมนะคะ เห็นสัญลักษณ์ Honda ชัดเจนเลย สวยงามแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะคุณลูกค้าขาในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะคุณลูกค้าขาได้คิ้วกันสาดกันฝน จากโรงงานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับเปิดประตูเป็นโครเมียมนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ ในส่วนของยางนะคะ คุณลูกค้าขาสเปคยาง 195/65 R15 ขอบ 15 นั่นเองค่ะ ได้แม็กเดิมๆจาก Honda เลยนะคะ แม็กสีเทานะคะ คุณลูกค้าขา5รู และในส่วนของด้านหลังตัวรถนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ได้สปอยเลอร์หลังมาเรียบร้อยแล้ว มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้แล้วนะคะ คุณลูกค้าขา ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าขาไฟนะคะ รับกับตัวรถอย่างสวยงามเลยค่ะ เห็นสัญลักษณ์ Honda นะคะ รุ่น Civic นะคะ 1.8 iVTEC นะคะ ชัดเจนเลย โอเคค่ะ คุณลูกค้าค่ะน้องรถเมล์นะคะ ขออนุญาตเปิดโครงสร้างให้คุณลูกค้าดูนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าขาขออนุญาตดึงนะคะ ดึงยากนิดนึงนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาเห็นไหมคะคุณลูกค้าขาไมค์กู๊ดคาร์ของเรานะคะ ไม่มีนำเข้ารถอุบัติเหตุเกิดไฟไหม้พลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะคุณลูกค้าขาสังเกตเห็นเม็ดอาร์คไหมคะคุณลูกค้าขาเรียงกลมนะคะ เป็นแถวสวยงามนะคะ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตกน้ำไฟไหม้อย่างแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ คุณลูกค้าค่ะรอบคันแล้วนะคะเดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะ ขออนุญาตไปรีวิว ห้องผู้โดยสารของน้อง Honda Civic 1.8 S ปี 2008 ค่ะ ค่ะคุณลูกค้าค่ะและตอนนี้นะคะน้องรถเมย์นะคะ อยู่ภายในห้องผู้โดยสารของน้อง Honda Civic 1.8 S ปี 2008 เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะขออนุญาตเปิดแอร์ก่อนเลย โอเคค่ะ คุณลูกค้าค่ะ Honda Civic คันนี้นะคะ ได้เป็น แอร์แบ็กคู่หน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ธรรมดานะคะ คุณลูกค้าค่ะหน้าจอแสดงการขับขี่นะคะโหชัดเจนแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ได้เป็นสีดำแล้วก็มีแทรกสีน้ำเงินให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้าค่ะสลับสีเทานะคะ เป็น two-tone นะคะหรูหรามากๆเลยนะรถปี 2008 นะคะอายุงานเยอะแล้วแต่ว่าสภาพนะคะยังใหม่กริบอยู่เลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะคุณลูกค้าขารองรับเครื่องเล่นแล้วนะคะ AM FM นะคะ มีช่องเสียบ AUX ให้ด้วยนะ แล้วก็มีช่องเสียบไฟ power outlet ไฟ 12 โวลต์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้นะคะคุณลูกค้าขาเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายมากๆเลยนะ ไฟบนเพดานนะคะ ติดนะคะ ไม่มีร่องรอยชำรุดนะคะ คุณลูกค้าขามีที่บังแดดด้วยนะ และมีกระจกแต่งหน้าให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าขา โอเค มาในส่วนของด้านข้างนะคะ คุณลูกค้าขาได้เป็นเซ็นทรัลล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าขา แผงประตูด้านข้างนะคะ คุณลูกค้าขาก็เป็นสี two-tone นะคะ สีดำสลับสีเทานะคะ คุณลูกค้าขาแอร์ก็เย็นเหมือนเคยนะคะ คุณลูกค้าขาน้องรถเมล์ทดสอบแอร์ให้แล้วนะแอร์เย็นฉ่ำมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูเบาะด้านหลังกันดีกว่านะคะ โอเคค่ะคุณลูกค้าขาน้อง Honda Civic คันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้ว เบาะหนังสีเทานะคะ คุณลูกค้าขา ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะรถสภาพนะคะคุณลูกค้าค่ะไมค์กู๊ดคาร์นะคะ เรานำเข้าแต่เกรดพรีเมียมให้ลูกค้าและอยู่แล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังฝากระโปรงด้านหลังดีกว่า ห้องเก็บสัมภาระนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ รถซีดานนะคะ คุณลูกค้าค่ะ โอเคนะ มีอุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่นะคะ เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มียางสำรองให้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ กรณีเกิดอุบัติเหตุนะคะ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สภาพก็ถือว่าใหม่นะคะ คุณลูกค้าขาด้านหลังก็กว้างขวางมากเลย สามารถเก็บสัมภาระได้จุกๆเลยค่ะ ค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะหลังจากจบการรีวิวแล้วก็รับชมทั้งภายในและภายนอกของน้อง Honda Civic 1.8S เกียร์ออโต้ปี 2008 ไปแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะ อยากรู้ราคาและโปรโมชั่นแล้วใช่ไหมคะคุณลูกค้าค่ะน้องรถเมย์นะคะขายอยู่ที่หน้าร้าน 319,000 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะแต่มีสิทธิและก็โปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้านะคะคุณลูกค้าค่ะอยู่กันต่อเนื่องยาวๆกับโปรใจดีช่วยผ่อนคนละครึ่งนะสูงสุด 3 เดือนนะคะ คุณลูกค้าค่ะน้องส่งเพียงเดือนละ 3,326 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะนะสูงสุด 3 เดือนนะคะ หลังจาก 3 เดือนไปแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะส่งตามปกติของเงื่อนไขธนาคารได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะอยากได้สิทธิแบบนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะน้องรถเมย์นะคะ ขอ2แชร์ลงกลุ่ม 2 แชร์หน้าเฟซนะคะ แล้วก็แคปหลักฐานนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะ ขอสงวนสิทธิ์ให้คนที่ทำตามกติกาของเราเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าขาและสิทธิพิเศษนะคะ ในวันรับรถนะคะน้องได้อะไรบ้างนะคะ คุณลูกค้าขา1นะคะฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนมูลค่า1,000 บาท2นะคะฟรีพรบนะคะหากน้อยกว่า 90 วันนะคะ ทางเรามีบริการต่อให้ฟรีค่ะ3นะคะ ดูแล เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ คุณลูกค้าค่ะก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้าเลยค่ะ4นะคะ ดูแลเครื่องยนต์นานสูงสุด 3 เดือนหรือ 5,000 กิโลนะคะ คุณลูกค้าค่ะและน้องรถเมย์นะคะ แถมแบตเตอรี่ฟรีให้อีก1ลูกไปเลย และคลิปหน้านะคะคุณลูกค้าค่ะอยากให้น้องรถเมย์นะคะ ไปรีวิวคลิปไหนอีกนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
Let's take it real slow.